สวัสดีครับผม Volvo ไฟเลี้ยวตาม เขาเรียกว่าไฟจุดบอดนะครับ ที่โชว์อยู่ด้านหน้านี้ช่างเด่นจัดให้นะครับดูโค้ดเนี่ย โค้ดนี่บอกได้นะครับเนี่ยโค้ดเนี่ย light เนี่ย headlamp เนี่ยครับ control generation for information นะครับ system นะครับ internal fault นะครับนี่มันบอกว่า leveling นะครับ control นะครับก็คือต้องการ programming นะครับเนี่ยโปรแกรมนะครับ fault คือเนี่ย calibration เนี่ย message คือข้อความเนี่ยมันก็คือแบบว่า message ก็คือข้อความครับพูดง่ายก็คือเนี่ยตัวนี้เหมือนกับ short หรือ open นะครับลงแบตเตอรี่นะครับ ECM backup มันคล้ายๆเหมือนกับว่าช็อตลงกาวด้วยอะไรพวกนี้นะครับประมาณนี้นะช็อตลงแบตเตอรี่นะครับตัวนี้เอาไปตัวไฟ Volvo ตัวนี้นะครับระบบไฟเลี้ยวตามเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเบิกมาใส่เราต้องโปรแกรมด้วยนะพวกนี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามช่างเด่นด้วยนะครับ Volvo